ยืน
เอาอยู่ไหนได้อีหนู
เขาให้ผู้ชายยืน เป็นผู้ชายเปล่า
เป็นครับ ทำหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
แล้วมึงอะ
ไม่ได้ทำครับ
ทำหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำนะ
เอาไม่
เฮ้ย
แวะบ้านกูก่อน
องค์หญิงเขาคงไม่สิ้นคิดเอามึงทำผัวหรอกมั้ง
องค์หญิงเขาอาจจะเมาก็ได้
จริงนะ ทำหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำแต่รู้
เฮ้ย แสดงว่ารู้
มันมาเลยเมื่อชลบุรี
จริงปะเนี่ย
ไปเล่นชลบุรีไงค้างคืน
เออ
กูเห็นเลยจอดรถเปิดไฟพาหมาก
เอาวะ
อยู่หน้าร้านก็โอเค
เออ
กูจำทะเบียนรถได้
จำทะเบียนรถได้
กูขับไปจอดเทียบเลย
ตีคู่
เคาะกระจกเปิดกระจกมาเท่านั้นแหละมึงเชื่อไหม
เจอเลย
พ่อมึง แก่จนกูนั้นโดนกะหรี่หลอก
โดนอะไรหลอก
อย่าเสือกกับครอบครัวกู
คุณทำไมวันนี้พี่เอาจริงเลยเนี่ย
มันยืนดิ
หายตาดำหลุดยังเนี่ย
ทำหญิงท้องหรือเปล่า กูถามว่าทำหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่มาด้วยวันนี้
ทำไม
ลาหยุดไป2 วันแล้ว
เออป่วยเหรอ
เอ็ด
เอ็ดไหน
อย่ายุ่งกับครอบครัวกู
เอ็ดอัครราชทูต
ดีมากเต่าเต่านี่เป็นคนน่ารักมาก
มันกระซิบกู
มึงไม่ต้องพูด
มึงสั่งนาฬิกาวัดไหนเนี่ย
ทำหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำนะ แล้วมึงอ่ะ
ไม่ได้ทำ
กูจะถามดิไอ้ตัวนี้
ถามสิ
มึงทำหรือเปล่า
อันเนี้ยผัวปนัดดา
มึงนี่
มึงนี่รู้เรื่อง เปล่าครับผม ทำหรือเปล่า
เปล่าครับ
ไม่ได้ทำนะ
ลองตรวจ DNA ไหมครับ
เลือดมึงไม่จางหมดแล้วเหรอบ้านเนี้ย
ไม่ได้ทำนะครับ แล้วมึงทำหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
อ้าวไม่ได้ทำแล้วมายืนทำไมไรหน้าแหก
เฮ้ย มึงก็ต้องยืน
ก็มึงให้ผู้ชายมายืนอ่ะ
ก็ไปถามเขาสิมายืนทำไมล่ะ
ไม่มีใครกล้ายอมรับอย่างลูกผู้ชาย ขนาดบอกว่าจะลดโทษให้ กูจะให้โอกาสอีกครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าหากใคร ที่เป็นคนทำน้องสาวกูท้อง ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าว
อ้าว เฮ้ย มึงไม่ถอยแล้ว
อ้าว มึงทำนี่วะเนี่ย
มึงเองเหรอมึงนี่ดิ กูให้ยอมรับทำไมมึงเพิ่งยอมรับฮะ มึงทำน้องสาวกูท้องได้ยังไง
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแล้วมึงจะก้าวออกมาทำไม
ผีผลัก
ผีบ้านป้ามาดูลิเกเหรอ
ผีไม่มีพ่อผลัก
ทำหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
แน่ใจ
นอกจากอีแก้วไม่เคยทำใครเลย
ไม่พูดอีกที
อะไร
มึงจะไปทำอะไรเขา
บ้านอยู่แฟลตไม่ได้รู้ดีจังมึง
ไม่มีใครยอมรับอีกแล้วว่าเสดี ทำยังไงดีวะ
เลิกสิ
เฮ้ย จะเลิกได้ยังไง
พี่เก๋เลิกไวดี
ตีหนึ่ง
ขอได้ชะ
ว่าไง
หม่อมฉันคิดแผนออกพี่ยัง
แผนอะไรกันมีแผนด้วยเหรอ
เอามีแผนไงดูแล้วไม่มีใครยอมรับเลยเราก็ทำฉลากขึ้นมา6 ใบเขียนคำว่าผัว1 ใบใครจับได้คำว่าผัวไอ้คนนั่นแหละทำหญิงท้อง
เฮ้ยความคิดเข้าท่าดีกว่าเสรีไป
เฮ้ย
นำฉลาก
อะไรอ่ะ
ทำไม
แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ทำผมไม่จับได้
จับได้ก็ถือว่าเป็นผัว
มันจะเป็นผัวได้ไงผมไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแต่เดี๋ยวเราพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มันไม่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองมี
พระกางเกงในเมืองก็ไม่เกี่ยวหรอก
มึงจะเถียงทำไมเนี่ย
ไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูดไง
ก็ถือว่าทำ
ผมจับได้เขาว่าผัว
ตาย
เรื่องนี้ต้องถึงโหนกระแส ผมจะฟ้องพี่หนุ่ม
หนุ่มไหน
หนุ่มกะลา
คนละรายการ
นั่นแหละก็ต้องเป็น
แล้วเสียงสัตว์อธิษฐาน
อธิษฐานต่อเทวา
อธิษฐานต่อเทวา
ใครเป็นผัวน้องข้า
ใครเป็นผัวน้องข้า
ขอให้เจอ
ขอให้เจอ
ตอนกูเนี่ย
รู้ได้ไง
กูเคยเล่น
ทำไมไม่เป็นซะเองล่ะ หาเรื่องมึงหาเรื่องหาเรา โอ้โหทำอีกแล้ว
สาธุ
จะเลิกตีอะไรเนี่ย
ขอให้เจ้ากายร่างเป็นม้าทอง
เฮ้ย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 ไปไหนเลย
เฮ้ยนี่ เป็นไรอ่ะ เฮ้ยมึงรู้ไหมตอนนี้มึงกลายเป็นม้าแล้ว
เป็นม้า
เยี่ยนั่นเรื่องอรัญญา
คนละเรื่อง
คนละเรื่องกันแล้ว
หยาบเล่นตีน
จับฉลาก
จับยัง
มึงยังไม่ได้จับเลย
ยังไม่จับเลยเหรอ
จะดูดิ
โอ๊ยมันไม่ได้อยู่ที่ผมหรอกคำว่าผัว
มึงรู้ได้ไง
อ๋อจะถีบไปนู่น
สักเด่น
แล้วมาจับได้
มึงรู้ได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวพอมาจับได้เขาก็ไปเปลี่ยนฉลากกันไง
เอ๊ะ
มึงจะมาพูดทำไมเรา
เอาก็ผมเคยเล่น
อย่า spoil ดิ
เออกูรู้มึงเคยเล่นแต่คนดูบางคนเขายังไม่ได้ดู
เอาแขกเล่นใหม่เลย
อ้าว
เอาแขกเอาแขก
ลิเกระยำตำชา
เพจสลับมานะ
จับ
มากันนะเหรอ
ไม่ใช่ นี่
จับฉลาก
ใจดีให้จับ อะไรว่ามีไม้อยู่ได้ยังใช้ไม้ลอยอีก จมูกครับ
ฟันปลอมยังเป็นแมงอีก กูเลยเชื่อเลย
จับ ใครเปิดก่อนตาย
เกือบเห็นว่าใครเปียแชร์ได้
เฮ้ย
พรุ่งนี้3 โมงเช้าขึ้นเฝ้าหน้าท้องพระโรงเปิดฉลากพร้อมกัน หากใครได้คำว่าผัวกูจะสั่งทหารตัดหัวมัน
รับได้เก้า
เข้า
อะไร
ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนไม่ได้ทำไงผมก็ต้องมาจับ
ไม่ได้ทำก็ถือว่าทำ
อะไรได้ยินได้ไงผมบ่นอยู่คนเดียวเนี่ย